สวัสดีครับ โมชิโต๊ะรีวิว กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ถึงคิวของหลอด LED นะครับ ตัว รุ่นน้องสุดท้องนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นของผมนะครับ ตัวนี้อยู่ภายใต้แบรนด์ UltraWolf นะครับ ตัวนี้เป็นตัว UltraWolf Eco นะครับ ราคาเริ่มต้นสบายกระเป๋าครับ ความสว่าง โอ้ ไม่น้องครับ ไม่เป็นน้องใครนะครับ ตัวนี้หลอดอาจจะหน้าตาคุ้นๆนะครับ ถ้าไป search แต่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่รุ่นที่ขายอยู่ใน แอปทั้งหลายแหล่นะครับ ไม่ใช่ตัวที่ขายกันเกลื่อนๆตามราคา เละเทะนะครับ ตัวนี้ สังเกตพัดลมได้ครับ พัดลมไม่เหมือนครับนะครับ สังเกตง่ายเลย แต่ตัวหลอดถ้ามองแบบนี้นะครับ หน้าตาคล้ายกัน แต่ว่าตัวน็อตนะครับ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ต้องแจ้งก่อนนะครับ อ่ะไม่เป็นไรครับ เอาเป็นว่า มาลองวัดกันได้ครับ ถ้าใครคิดว่า เหมือนนะครับ ส่งมาวัดได้เลยครับ ไม่เหมือนนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ UltraWolf Eco นะอ่ะโอเคครับ ถ้าใครเคยดูคลิปแล้วเนี่ย ก็คลิปผมนะ คลิปก่อนๆเนี่ยก็คงจะรู้ดีว่า ผมจะใช้เป็นตัว lux meter นะครับ ไม่ได้ใช้ลูเมนนะ เนื่องจากลูเมนที่ผมเคยมาวัดนะครับ ตัวนั้นวัดได้แค่ 7,999 ลูเมนนะครับ ปัจจุบันนี้หลอด LED มันสว่างเกินแล้วนะครับ ส่วน lux meter นะครับที่หลายๆร้านใช้กันนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็คือเอาไปวัดที่ จุดตกแสง นะครับ วัดจุดตกแสง นะครับ ผมก็ค่าที่วัดออกมาได้นะครับ ตัวเลขเป็นลักนะครับ หน่วยวัดแสงมันมี 3 หน่วยนะ ผมเคยเกริ่นไปแล้วนะครับ แต่ตัวนี้มันมีความไม่เสถียรอยู่นะครับในการวัดมีความคลาดเคลื่อน อย่างเช่นคุณขยับนะครับ จอดรถห่างไม่เท่ากันนะครับ แสงก็จะจางนะครับ มันใช้ชี้วัดไม่ได้ว่าหลอดไหนสว่างกว่ากันนะครับ เพราะฉะนั้น ผมถึงใช้เป็นโปรแกรม คำนวณนะครับ นี่นะครับ โปรแกรมคำนวณ Lux to Lumen นะครับ Calculate นี่นะครับ ชื่อหัว Lux to Lumen พอมาดูการคำนวณเนี่ย มันจะมีในเรื่องของพื้นที่เข้ามานะครับ ระยะทางครับ ระยะทางจากจุดกำเนิดแสงจนถึงเซ็นเซอร์นะครับ ก็เลยคนจีนเขาก็เลยทำเจ้าตัว วัดตัวนี้ขึ้นมานะครับ จากตัว หลอดนะครับ ด้านหลังนี้นะครับ จุดที่เราใส่หลอดนะครับ มาจนถึงเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านหน้าที่อยู่ข้างบนตัวมิเตอร์ตัวนี้นะครับ ที่อยู่ข้างบนตัวมิเตอร์ตัวนี้นะ ระยะอยู่ที่8เซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาผมคำนวณเนี่ย ก็จะเห็นผมใส่คำนวณ 0.08 เมตรนะครับ โอเค ตัวหลอด เดี๋ยวค่อยคุยตัวหลอด ผมขออนุญาตใส่เปิดวัดแสง วัดความสว่างสูงสุดก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าหลอดตัวนี้ หลอด LED ไม่ใช่หลอดตัวนี้หรอกครับ ทุกหลอดนะครับที่ผม test นะครับ มันจะมีค่าความสว่างสูงสุดอยู่นะครับ เขาเรียกว่าค่าความสว่างสูงสุดคือค่าตอนที่เปิดตอนแรกนะครับ กับค่าใช้งานจริง ผมเรียกว่าค่าใช้งานจริงก็คือ มันต้องเปิดทิ้งไว้สักพักนึงครับ ให้หลอด LED มันร้อนนะครับพอหลอด LED มันร้อนเนี่ย ความสว่างจะลดลงครับ เนื่องจากว่าที่ตัวชิปนะครับ มันจะมีตัววัดอุณหภูมิอยู่ด้วยนะครับ ป้องกันชิปไหม้ครับ มันก็จะลดลงมาเปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมินะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้ test ทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วผมจะวัดผมวัดค่าทั้งค่า max ให้นะครับ แล้วก็ค่า สูงสุดนะครับ แล้วก็ค่า ที่ค่าใช้งานนะมันจะมี2ค่านะครับ เลยครับ มาดูค่าความสว่างสูงสุดกันนะครับ จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวเลขที่ออกนะครับแหมเล่นเป็นหวยเลย อ่ะโอเคครับผม ไม่ติด เกิดอะไรขึ้น โอเคครับผม ตัวเลขที่ออก 6,000 นะครับ 6,000 จะมีคูณ 10 นะครับ วัตต์เมื่อกี้น่าจะอยู่ที่ 65 นะครับ 6,065 นะ 6,000 คูณ 10 ครับ 60,000 นะครับ 60,000 ลักนะครับ ต่อชิป 1 ข้างนะครับ ประมาณ 65 วัตต์นะครับ ถ้าผมพูดผิดขออภัยนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมลืมดูเจ้าตัววัตต์ตัวล่างนะครับ ว่าวัตต์ขึ้นเท่าไหร่ ผมเดาว่าอยู่ที่ประมาณ 63-65 วัตต์นะอันนี้ไม่เป็นไรครับ อันนี้มันเป็นความสว่างในตอนเปิดครั้งแรกนะครับ ถามว่าตัวเลขนี้เอาไปทำอะไรนะครับ แน่นอนครับ เอาไปใส่ในสูตรตรงนี้นะครับ เราก็จะใส่เป็นตัวเลข 6,000 นะครับ คูณ 10 นะครับ ตัวเลขมันจะมีคูณ 10 อยู่เห็นไหมครับ ข้างหลังตรงนี้นะ ข้างหลังเล็กๆตรงนี้นะครับ ถ้าซูมดูนะ จะเห็นนะครับ ก็คือใส่ศูนย์ไปอีก1ตัวนะครับ ตัวนี้บอกก่อนนะครับ เป็นความสว่างต่อ 1 ข้าง ชิป 1 ข้างนะครับ หลอด LED มันจะมีชิป 2 ข้างนะครับ แบบนี้นะโอเค เดี๋ยวผมให้ดูความสว่างสูงสุดก่อนละกันนะครับ ในระหว่างอธิบายผมจะปล่อยตัวนี้ไปนะครับ เราก็กด calculate ครับ นี่ผมใส่ 0.08 ก็คือ8เซนติเมตรนะครับ ตัวเลขที่ออกมาได้คือ 4,825 ลักต่อชิป 1 ข้างนะครับ เราก็ต้องเอาไปคูณครับ 4,825 นะครับ นี่นะครับ ถามว่าคูณถ้าเราอยากรู้ความสว่างต่อ 1 หลอดนะครับ เราก็คูณชิป 2 ข้างเข้าไปนะครับ ชิปนี้อยู่ที่ 9,600 ครับ 9,600 ลูเมนแล้วนะครับ อันนี้เป็นหน่วยเป็นลูเมนแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าต่อ 1 ชุดนะครับ ก็คือ 2 หลอดจะอยู่ที่ 19,300 ลูเมน อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ มันคือความสว่างสูงสุดนะ มันคือความสว่างสูงสุดที่หลอดนี้ทำได้นะครับ เวลา test นะครับ ไม่ใช่ดูตอนเปิดนะครับ ต้องดูตอนที่ หลอดมันเปิดไปทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับอ่ะทีนี้ระหว่างรอนะครับ ตอนนี้ผมก็ปล่อยมัน run ไปนะครับอ่ะมาดูตัวชิปนะครับ ชิปตัวนี้เป็น 3570 นะครับ chip size 3570 นะครับ ชิปจะเล็ก นะครับ สังเกตง่ายครับ ชิปจะเล็กนะครับ มันจะเล็กกว่าซีรีส์ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ 9570 970 ชิปจะใหญ่นะครับ อันนี้ชิปจะเล็กนะครับ ก็ตามราคาครับ อันนี้ผมก็พยายามเลือกมาให้ลูกค้าที่ว่าเป็น 3570 ที่สว่างที่สุดแล้วนะครับ9เปิดตอนเปิดมือนี้คือ 19,000นะครับ ใช่ไหมครับ 19,000 ลูเมนนะต่อชุดนะครับ ตัวนี้เป็นขั้ว H7 นะครับ ตัวแป้นเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่อย่างที่บอกครับอลูมิเนียมมันมีหลายเกรดนะอลูมิเนียมมันมีหลายเกรดนะครับ มีหลายเกรดมากนะผมต้องบอกก่อนนะครับ ตัวนี้อ้อเดี๋ยวผมมีวัด ผมหาตัววัดอุณหภูมิก่อนนะครับ เดี๋ยวผมวัดอุณหภูมิให้ด้วยนะครับ มาดูชิปกันต่อนะครับ เดี๋ยวค่อยวัดอุณหภูมิก่อนเนาะ ปล่อยมันวัน run ไปก่อนนะครับ นี่นะครับที่ผมบอกนะครับ LED มันจะมีชิป ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ เวลาเราใส่หลอดเนี่ย เราจะใส่หลอดในลักษณะนี้นะครับ ตั้งตรงนะครับ อ่ะพอดีเลยหันมาให้ดู ตัวนี้เป็น single heat pipe นะครับ ท่อทองแดง 1 ท่อนะครับ ประกบเพจนะครับ ก็คือถ้าเปิดมาเนี่ยคุณจะเห็นเป็นเพจทองแดงตัวนี้ใหญ่ ๆ เลยนะครับ แผ่นใหญ่ ๆ เลย แล้วก็มีท่อทองแดงตัวนี้ ท่อทองแดงนี้จะลงไปถึงตัว sink ตัวนี้เลยนะครับ เพื่อระบายความร้อนได้เร็ว ตัวชิปอย่างที่บอกครับ มีตัววัดอุณหภูมินะครับ อยู่ ปกติมันจะอยู่ใกล้ๆกับชิปนะครับ มันอยู่ด้านในตัวนี้นะครับ เป็นตัววัดอุณหภูมินะครับ วัดอุณหภูมิตัวชิป ถ้าอุณหภูมิสูงนะครับเขาจะลดความสว่างลง ก็คือพูดง่ายๆว่าจ่ายไฟลดลง พอจ่ายไฟลดลงเนี่ยความสว่างจะลดลง แล้วก็พอความสว่าง อุณหภูมิลดลง เขาก็จะจ่ายเพิ่มขึ้น เนี่ยครับที่ตอนแรกเปิดมา 6,000 นะครับ ตอนนี้เหลือ 4,690 กว่าๆเดี๋ยวมันจะสวิงขึ้นสวิงลง อันนี้เริ่มขึ้นแล้วครับ อันนี้คือที่ผมบอกว่านี่คือนิ่งแล้ว ถ้านิ่งมันจะสวิงขึ้นสวิงลงเล็กน้อยๆนะครับ เนี่ยเดี๋ยวขึ้นไป 7 อ่ะเดี๋ยวดูว่าขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ 472 421 อ่ะลงแล้วครับ เห็นไหมครับ มันจะวิ่งสลับกันไปสลับกันมา พออุณหภูมิขึ้นนะครับเขาจะลดแรงดันลง ความสว่างก็จะลดลง พอความสว่างลดลง อุณหภูมิลดลง เดี๋ยวเขาก็จะปรับความสว่างขึ้นนะครับเขาจะสลับไปสลับมา คือวงจรนะครับในตัว driver ตัวนี้นะครับ นี่ตัวกล่อง driver ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะ ตัวกล่อง driver ตัวนี้นะครับ จะสลับไปสลับมานะครับ ผมไปโดนปลั๊กเข้าซะแล้ว เดี๋ยวนะครับ ขอไปครับ เดี๋ยวผมว่าต้องแก้ปลั๊กแล้วโดนปลั๊กนิดเดียวปลั๊กผมหลวมนะครับเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนปลั๊กใหม่ test มาหลายรอบแล้วครับ test มาหลายรอบอันนี้ตัวมันดับอัตโนมัตินะครับตัวดิจิตอล lux meter ตัดไฟอัตโนมัติเดี๋ยวขออนุญาตรอให้มันนิ่งนิดนึงเมื่อกี้อุณหภูมิเราปิดปุ๊บอุณหภูมิมันลดลงนะครับความสว่างมันเด้งมา 4,800 เลยใช่ไหมครับ 48,000 <coughs> ตอนเมื่อกี้มันลงไป 47,000 คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ 47,000 นะครับ 47,000 46,000เดี๋ยวเอาตัวเลขต่ำสุดแล้วกันเดี๋ยวผมเอาตัวเลขต่ำสุดมาคำนวณให้นะครับ ในรถอาจจะ ต่ำหรือสูงกว่านี้แล้วแต่การระบายความร้อนนะครับถ้าอยู่ในโคมปิดนะครับโคมปิดความสว่างอาจจะลดลงไปแต่แน่นอนครับข้อดีของมันคือยังไงหลอดก็ไม่ไหม้ครับ ผมถึงกล้ารับประกันสินค้านะครับ อันนี้เลือกมาอย่างดีนะครับเดี๋ยวมารอดูกันนิดนึงผมว่าน่าจะ464 46ปลาย47นะครับ นี่ครับมันลงอยู่ประมาณเนี้ย468แล้วก็47 467 466 465ลงนะครับ อันนี้เริ่มขึ้นแล้ว น่าจะเมื่อกี้เห็นต่ำสุดน่าจะ465นะครับ 46,500ผมเอาตัวเลขนี้แล้วกันนะครับ จาก 60,000 นะครับ 45,600 ไม่ใช่ 46,500 โอ้โหผิดวัตต์น่าจะอยู่ที่ประมาณ 46 47 แล้วกันครับตีกลมๆแล้วกันนะครับ47 วัตต์นะครับจาก60 กว่าๆนะครับลดลงมาเหลือ47 วัตต์นะครับตัวนี้กินไฟน้อยกว่าหลอดเดิมนะครับอ่ะไปคำนวณกันดีกว่าครับว่า หลังจากตัวเลขลดลงมาแล้วนะครับ หลอดมีอุณหภูมิแล้วง่ายๆหลอดมีอุณหภูมิแล้วมีความร้อนแล้วครับลดลงมาแล้วความสว่างนะครับ ลดลงมาเหลือเท่าไหร่จากหมื่นประมาณ 19,000 ลูเมนนะครับจะลดลงมาเหลือเท่าไหร่นะครับใส่ตัวเลขไปครับ 46500 นะครับ area เท่าเดิมนะครับ calculate ครับ39ขอโทษ3739นะครับ ใส่ตัวเลขนะครับ3739คูณ2ความสว่างลดลงมาเหลือ 7,474 ลูเมนต่อ 1 ข้างนะครับต่อ 1 ชุดนะครับ ความสว่างลดลงมาเหลือที่ประมาณ 14,956 ตีซะ 15,000 ลูเมนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมปัดเศษลงหมดเลยนะครับทุกตัวเลยนะปัดตั้งแต่ตัวค่าตรงนี้นะครับค่าที่คำนวณผมปัดลงหมดนะครับ อนุมานได้ว่าประมาณ 15,000 ลูเมนนะครับอันนี้บอกเลยว่าตามสเปคเป๊ะเลยครับ เพราะสเปคหลอดตัวนี้บอกมา 15,000 ลูเมนครับ เป๊ะครับ แต่ความสว่างสูงสุดที่เขาทำได้นะครับ 19,200 ลูเมนนะครับ แต่นั้น เราอย่าไปนับครับ มันคือความสว่างตอนเปิดเฉยๆนะครับ แค่ตอนเปิดนะ ผมบอกเลยว่าหลอด LED ในท้องตลาดทุกหลอดนะครับ เป็นแบบนี้หมดนะครับ จะมีความสว่างสูงสุด ซึ่งเขาชอบเขียนไว้บนกล่อง ซึ่งเขียนเวอร์ๆนะครับ ผมเอามาวัดให้ดูจริงนะครับ ว่าความสว่างใช้งานจริงๆเนี่ยมันอยู่ค่าประมาณเท่าไหร่ หลอดไหนลดมาก หลอดไหนลดน้อย หลอดที่ลดค่าลดเยอะคือ ความร้อนที่ชิปมันขึ้นเร็วนะครับ เขาก็พยายาม protect ตัวเองนะครับ เพื่อไม่ให้ชิปไหม้นะครับโอเค ก็ ชัดเจนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หลอด LED นะครับ ULTRA WOLF ECO นะครับนี่นะครับ ULTRA WOLF ECO หน้าตาแบบนี้นะครับพัดลมนี้นะ ต้องบอกก่อนย้ำจังเลย คือมัน จะบอกว่าไง มันก็จะเขาก็จะประกอบมันเหมือนงานตัว Banki ผมแล้วครับ ก็มีงานก๊อปออกมาเพียบเลยนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ของ LED ที่ผลิตจากจีนนะครับ ผมก็บอกตามตรงว่าของผมของนำเข้าจีนมานะ แต่ทุกตัวที่ผมก่อนที่ผมจะเอาเข้ามาคือผม test แล้วนะครับ test แล้ว test อีก test ทิ้ง test ขว้าง test นานมากนะครับ กว่าที่ผมจะเลือกโรงงานและกว่าที่ผมจะเอามาขายนะครับ ถ้าตัวไหนไม่ชัวร์วัดแล้วไม่โอนะครับ ความสว่างไม่ได้ ผมไม่เอามาขายนะครับ โอเคครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับ LED ULTRA WOLF ECO นะครับ ชิป 3570 ความสว่าง 15,000 ลูเมน นะครับ ต่อชุดนะ อันนี้ความสว่างใช้งานแล้วนะครับ ก็คือเนี่ย ปล่อยให้ หลอดมีความร้อนแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นซิงเกิลนะครับ single pipe นะ single heat pipe นะครับ single copper heat pipe นะครับ ตัววัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ 6030 นะครับ ก็อลูมิเนียมเกรดการบินแหละครับ แต่ว่าอลูมิเนียมมันก็จะมีบางมีหนานะครับ ตัวนี้ น้ำหนักหลอดจะเบากว่า ก็ตามต้นทุนครับ อันนี้ผมพยายามหาตัวที่ราคาถูกนะครับ เพื่อ มาขายในราคาถูกให้ลูกค้า แต่ว่ายังคงความสว่างยังคง ความทนทานนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับขั้วตรงปลั๊กตรงครับ ตัวนี้มีขั้ว H1 ด้วยนะครับ H1 นะครับโอเค ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ก็ทักมาได้เลยครับที่เพจนะครับ มี หลายเพจนะครับ ก็ดูหน้าตาไว้ดีๆนะครับจำชื่อไว้ด้วยนะครับ ULTRA WOLF ECO นะครับ รุ่นนี้นะครับ ULTRA WOLF ECO นะครับ สนใจสั่งสินค้าได้เลยครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน เดี๋ยวมาชมตัวท็อปนะครับ ตัวกลางผมรีวิวไปแล้วนะ ตัวกลางผมรีวิวตัวผมจะมารีวิวตัวท็อปให้นะครับ ตัวนี้ ท็อปสุดสว่างสุดสว่างสว่างมากครับ วงจรปรับแก้ไขมาล่าสุดด้วยนะครับ ชิปเป็น 9570 นะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับในคลิปถัดไป คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ โมชิโต๊ะรีวิว สวัสดีครับ